ดาวใหญ่สามดวงหรือเรียกว่าพระเคราะห์ตรีเทพที่ทำการย้ายราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์และพระราหู ซึ่งดาวเสาร์นี้เองมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกร ส่วนดาวพฤหัสบดีเมื่อย้ายราศีแล้ว เข้าสู่ตำแหน่งมหาอุด เล็งกับลัคนาถือว่าให้คุณกับดวงชะตา ในลักษณะที่ดาวพฤหัสบดีเป็นพระเคราะห์โชคใหญ่ สำหรับพระราหูเมื่อย้ายราศีแล้วเป็นการโคจรเข้าทับลัคนานะครับ ในจุดนี้มีส่วนที่จะต้องระมัดระวังไว้ และอีกด้านหนึ่งก็ส่งผลดีกับดวงชะตา เรียกได้ว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ มาเริ่มดูจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวที่ทำการโคจรย้ายราศีเป็นลำดับแรก คือในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาที เป็นการย้ายเข้าสู่เรือนสาชะอันหมายถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลหรือมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมใหม่ๆ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีการเปิดตัว เปิดใจ รับรู้สิ่งใหม่ๆเข้าสู่ชีวิตมากขึ้น ชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรจะรู้สึกกระชุ่มกระชวย มีความกระตือรือร้นในการประกอบกิจกรรมชีวิตประจำวันหรือเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ตาม การที่ดาวประจำตัวย้ายราศีเป็นการเข้าสู่เรือนของราศีธาตุน้ำอย่างราศีมีนนะครับ โดยลัคนาของชาวราศีมังกรถือว่าเป็นราศีธาตุดิน จึงเข้ากันได้ในลักษณะที่เป็นธาตุส่งเสริมซึ่งกันและกัน สิ่งใดที่ตั้งเป้าปรารถนาไว้นะครับ จะมีความคืบหน้าและเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงบนพื้นดิน อันมีความอุดมสมบูรณ์และจะมีความเจริญงอกงามเกิดขึ้น แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่ดาวประจำตัวสถิตอยู่นั้นยังคงโคจร ได้ตำแหน่งปรเกษตร อาจจะอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่บ้าง และอยู่ในเรือนอริ การเริ่มต้นสิ่งใดๆอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างในเบื้องต้น ความขัดแย้งกับคนรอบข้างในเรื่องยิบย่อยจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ เป็นอิทธิพลที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ยังคงโคจรอ่อนแรงอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามหากมีอุปสรรคหรือปัญหาขวากหนามใดๆเกิดขึ้น สุดท้ายชาวลัคนาราศีมังกรก็จะได้รับชัยชนะจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น เพราะด้านหนึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ หมายถึงเรื่องของการทำลายล้าง เมื่อโคจรอยู่ในเรือนอริ จึงมีส่วนในการทำลายล้างอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นลงได้ หลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการย้ายราศีแล้วนะครับ เป็นการโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศี และแถมไปเล็งกับลัคนาของชาวราศีมังกร ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างยิ่ง และปรากฏการณ์อันนี้จะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งในรอบ สิบสอง ปีเท่านั้น โดยดาวพฤหัสบดีได้รับการยกย่องว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ ก็คือเป็นพระเคราะห์ที่ให้คุณกับดวงชะตามากที่สุด เมื่อเล็งกับลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้ จึงทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสพลิกผันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจน ปรากฏการณ์นี้จะเป็นตัวเปิดรับเอาสิ่งดีๆที่เคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงาน ผลงานต่างๆจะมาส่งผลเป็นประโยชน์เกิดขึ้นกับเจ้าชะตา ในช่วงตลอดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุด ดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ในความหมายด้านที่ดีในฐานะที่โคจรเป็นตำแหน่งมหาอุด จึงมีโอกาสได้รับแรงสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้าง ให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา จะได้รับแรงหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งคลื่นความถี่ในด้านที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเกื้อหนุนดวงชะตา และจุดที่ดาวพฤหัสบดีย้ายราศีไปสถิตอยู่นั้นเรียกว่าเป็นเรือนปัตตนิ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว อีกทั้งเกี่ยวกับหุ้นส่วนทางธุรกิจอีกด้วย คนที่กำลังโสดไร้คู่จึงมีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจหรือเนื้อคู่ หรือใครที่ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ จะมีโอกาสได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้ามเป็นการทดแทน คนรักคู่ไหนที่มีโครงการจะแต่งงานกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้มีเกณฑ์จะสมหวังมาก นักธุรกิจ ข้าราชการ พ่อค้า หรือนักการเมือง จะมีคนร่วมอุดมการณ์เดียวกัน จะมีโอกาสได้รวมกลุ่มช่วยเหลือประคับประคอง แก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน เพื่อความสำเร็จที่จะได้มายังกลุ่มคนของตนเอง อำนาจของดาวพฤหัสบดีคุรุเทพที่กำลังเล็งกับลัคนานี้ ยังเป็นตัวแทนของคุณธรรมจริยธรรมอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าต้องการให้ดวงชะตาเปิดรับเอาสิ่งดีๆได้อย่างเต็มที่ ควรจะทำตนอยู่ในศีลธรรมอันดี เพื่อเป็นการเสริมกำลังของดาวพฤหัสบดีให้ส่งผลต่อดวงชะตา หมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะเป็นจังหวะช่วงสำคัญที่ดาวพฤหัสบดีเล็งกับลัคนาตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า นาที ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ถือว่าเป็นการเตรียมสร้างฐานดวงชะตาให้แข็งแกร่ง ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรให้โทษกับดวงชะตานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นไป เพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ดาวพฤหัสบดีจะได้ย้ายราศีแล้วนะครับ ในครั้งนี้เป็นการโคจรเข้าสู่เรือนมรณะ หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การพลัดพราก การเจ็บป่วย จากปรากฏการณ์อันนี้จะมีความเชื่อมโยงกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวโดยตรง ในฐานะที่ดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดี และดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในเรือนมรณะ เป็นช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี เป็นระยะที่การเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันได้ เพราะด้านหนึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แปลว่าสิ่งที่ไม่คาดฝัน อิทธิพลร้ายที่เกิดขึ้นจากดาวพฤหัสบดีจะมากหรือน้อยก็ต้องพิจารณาจากพื้นชะตากำเนิดส่วนตัวมาประกอบด้วยนะครับ ว่าในขณะที่เกิดดวงกำเนิดของใครมีดาวอาทิตย์โคจรในจุดที่อ่อนแรงอ่อนกำลัง ก็ถือว่าอิทธิพลร้ายจากเรือนมรณะนั้นไม่ส่งผลรุนแรงเท่าไหร่ เช่นดาวอาทิตย์โคจรเป็นตำแหน่งปรเกษตร โคจรเป็นตำแหน่งนิจเป็นต้น แต่ถ้าในพื้นชะตาเดิมของใครมีดาวอาทิตย์โคจรร้อนแรงมีกำลังอันสูงส่ง เช่นเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ก็เป็นตำแหน่งที่ตั้งรับการย้ายราศีของดาวพฤหัสบดี ที่จรมาทับกับดาวอาทิตย์พอดี หรือใครมีดาวอาทิตย์เป็นตำแหน่งมหาอุด ก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนมรณะมีกำลังสูงส่ง ซึ่งดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ณบริเวณนี้ ก็จะเป็นคนที่เกิดในช่วงประมาณกลางเดือนเมษายนไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม และคนที่เกิดในช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปจนถึงกลางเดือนกันยายน อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ควรจะพิจารณาจากพระเคราะห์ดวงอื่นๆด้วย ว่ามีกำลังเพิ่มหรือลดทอนอิทธิพลร้ายได้มากน้อยเพียงใด อีกจุดหนึ่งถ้าดวงเกิดของใครมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรในจุดที่เข้มแข็งนะครับ อิทธิพลร้ายต่างๆไม่ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงใดของชีวิต ก็ถือว่าจะทุเลาเบาบางจางคลายลงไปมาก ยกตัวอย่างเช่น ในดวงเกิดของใครมีดาวเสาร์เป็นเกษตราธิบดี เป็นตำแหน่งมหาอุด หรือถอดไส้นวางเข้าไปแล้วโคจรเป็นตำแหน่งวรโคตมะนวาง ในลักษณะนี้ก็ถือว่าดวงชะตาเข้มแข็ง ซึ่งดวงกำเนิดที่อาจารย์พูดถึงนี้จำเป็นจะต้องคำนวณจากวันที่เดือนเกิด ปีเกิด บวกกับเวลาเกิดเพื่อหาลัคนา และวางลงไปในจักรราศีเพื่อตั้งเรือนทั้ง สิบสอง เป็นเรื่อง สิบสอง เรื่องใหญ่ๆในชีวิต เราก็จะใช้ดวงชะตากำเนิดอ่านแนวโน้มตลอดทั้งชีวิต พร้อมๆกันกับประกอบกับดาวจรนะครับ ที่โคจรเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา สำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ก็สามารถปรึกษาทางดอกเตอร์สุภัคชญาบุญเฉลียว ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนมุมซ้ายล่างของหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอาจารย์มีค่าครูด้วยนะครับ พระเคราะห์ลำดับสุดท้ายที่ทำการย้ายราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็คือพระราหูนั่นเอง ซึ่งพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือสินทรัพย์ ในช่วงก่อนที่พระราหูจะย้ายราศีถือว่าเป็นช่วงที่การเงินเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางครั้งก็ดีด้วยอิทธิพลพระราหูโคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี และเคยกุมอยู่กับดาวเสาร์เป็นพระเคราะห์คู่มิตรใหญ่ แต่บางครั้งก็อยู่เหนือการควบคุม เพราะพระราหูเป็นพระเคราะห์ธาตุลม และมีกำลังมากในตำแหน่งเกษตราธิบดี ความผันผวนจึงเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสินทรัพย์ได้ง่าย หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลาตีห้าห้านาที พระราหูจะได้ทำการโคจรย้ายราศี ในครั้งนี้เป็นการโคจรเข้าไปทับกับลัคนา เรียกว่าอยู่ในเรือนของดาวเสาร์ มีความสัมพันธ์กับเรือนชะตาเป็นคู่มิตรใหญ่ ในส่วนที่ให้คุณกับดวงชะตาก็จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ เพราะพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนที่ควบคุมเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยตรง ชาวลัคนาราศีมังกรที่มีนิสัยชอบตีกรอบ หรือหาเหตุและผลบางครั้งจนกลายเป็นความฟุ้งซ่าน เป็นความละเอียดเกินกว่าที่จำเป็น เมื่อพระราหูโคจรมาทับกับลัคนา จึงเป็นตัวเปิดทำให้วิสัยทัศน์ต่างๆของชาวลัคนาราศีมังกรกว้างขึ้น และมีปฏิภาณไหวพริบในการดำเนินกิจกรรมกิจการงานต่างๆในชีวิต เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้หลุดออกจากมุมมองและแนวคิดเดิมๆ การตัดสินใจในครั้งสำคัญสำคัญจะมีความรวดเร็วชัดเจนแม่นยำมากขึ้น แต่เมื่อความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีข้อเสียติดมาเป็นเงาตามตัวอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องของมานะทิฏฐิ ความหลงตนเอง เป็นอิทธิพลในด้านร้ายที่ติดมากับพระราหูที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในยามที่พระราหูโคจรทับกับลัคนาแบบนี้ พร้อมๆกันกับการที่ดาวแห่งคุณธรรม คือดาวพฤหัสบดีกำลังโคจรหลบมุม อับแสงอยู่ในเรือนมรณะ พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งใดๆก็ตาม ในเรื่องที่ไม่ถูกต้องหรือเกี่ยวกับอบายมุขทั้งปวง ในส่วนของการทำบุญสร้างกุศลเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยนะครับ อาจารย์ไม่ได้เน้นไปที่ดาวพฤหัสบดี ถึงแม้ว่าจะโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดเล็งกับลัคนาก็ตาม แต่ยังมีอีกสองช่วงจังหวะที่โคจรอยู่ในเรือนอริและมรณะ ส่วนพระราหูก็ยังคงโคจรมีทั้งให้คุณและให้โทษกับดวงชะตานะครับ เว้นเสียแต่ว่าดาวประจำตัวคือดาวเสาร์นั่นเอง ที่ทำการโคจรย้ายราศีแล้วเข้าสู่ราศีธาตุน้ำ เป็นการส่งเสริมกำลังลัคนาที่สถิตอยู่ในราศีธาตุดิน อาจารย์จะเน้นแนะนำให้ทำบุญในหมวดของพระเสาร์คือดาวประจำตัว อันได้แก่การทำบุญเกี่ยวกับผ้าห่อศพโลงศพ การทำบุญใส่บาตรพระจำนวนสิบรูป ซึ่งเป็นกำลังของพระเสาร์ ใช้เงินจำนวนสิบบาทหรือสิบหารลงตัว เช่น สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งพัน บาท อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งปลูกสร้าง ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม โรงเรียน โรงพยาบาลเป็นต้น การทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์การทำความสะอาด เช่น ไม้กวาด ไม้ถูพื้น น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ การศึกษาพุทธประวัติในตอนพระปางนาคปรก และหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางนี้เป็นพุทธานุสติ การทำบุญกับเด็กกำพร้า คนชรา คนพิการ หรือผู้ป่วยที่ยากไร้ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์แนะนำไปแล้วนี้ก็สามารถเลือกทำเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายๆอย่างพร้อมกัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมและทุนทรัพย์ของแต่ละคนด้วยนะครับ เมื่อได้ทำแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว ผู้มีพระคุณต่อเราทุกๆท่าน อาทิบิดามารดา ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ แล้วกรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณี และโลกทั้งสาม รับรู้รับทราบเป็นพยาน ในส่วนของเจ้ากรรมนายเวร ให้อุทิศให้กับสิ่งที่อยู่ในตัวเรา อันส่วนใหญ่ได้แก่โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่จะมาถึงเราในอีกไม่ช้า และเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีสัญญาต่อกันคือจำกันได้ ที่หมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่รอส่งผล เอาเท่านี้ก็เรียกว่าเพียงพอแล้วครับ เพราะสมมุติถ้าเรามีเงินสิบบาท เราจะไปเรียกเจ้าหนี้มาเก็บเอาเงินเป็นหนึ่งล้านสิบล้านบาทมันก็เป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องของการแผ่เมตตานั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ สามารถทำได้โดยไม่มีประมาณ ในท้ายนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรก และอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนชาวลัคนาราศีมังกรให้ได้รับชมด้วยนะครับ ท้ายนี้อานิสงส์อันใดก็ตามที่ทุกท่านซึ่งรับชมคลิปนี้อยู่ได้สร้างไว้ดีแล้ว จงส่งผลให้พบเจอกับความสุขความเจริญ ก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความ อุบัติเหตุเพศภัยอันตราย โรคภัยไข้เจ็บ อำนาจเล่ห์ร้าย คุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวง ขอให้ทุกท่านสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้และตลอดไปครับ